เอานะครับ ก็ คลิปนี้ นะครับก็หลวงผ.อ.จะพาพวกเรา ไป กราบสักการะ นะครับไปชม บรรยากาศ ศาล พ่อตาแดงราม นะครับศาลพ่อตาแดงราม ซึ่งอยู่ในอำเภอคีรีรัฐนิคม ครับ ตำบลยานยาว อยู่ที่ช่องงายนะครับเขาเรียกช่องงายตรงนั้น เดี๋ยวจะพาไป นะครับ อยู่ที่เทือกเขาข้อต่อ เขาราหู นะครับเขาราหู ซึ่ง หลายคนก็ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับหลายคนก็ไปนานแล้ว เหมือนลุงผ.อ.ก็ไปนานแล้ว ไม่ได้เข้าไปนานแล้วก็ มีอะไรเยอะแยะน่าดูนะครับสวยงามบรรยากาศสวยงาม ชาวบ้านรอบๆก็ปลูกผลไม้ปลูกยางพารา ส่วนมากจะเป็นผลไม้ได้มากกว่า บรรยากาศร่มรื่นอยู่ในหุบเขา นะครับ พ่อตาแดงรามเดี๋ยวรายละเอียดผมก็จะบรรยายไปตอนที่พาขึ้นไปไหว้ท่าน นะครับชมบารมีท่าน นะครับ ซึ่ง ทางเข้า ก็เข้าได้สองทางนะครับ ซึ่งหลวงผ.อ.ถือโอกาสว่าไปตรงงานที่เขตพื้นที่ ก็ เลย พาพวกเราเข้ามาชม เข้ามาทาง ลอดสะพานลอดใต้สะพานมาทางบ้านน้ำรอบ ครับ วิ่งมาทางเส้นถนนเอเชียแล้วก็ พอถึงทางเข้าบ้านทางข้ามสะพานพุมดวง ก็ เบี่ยง ซ้ายมือขับรถเบี่ยงซ้ายมือลอดใต้สะพานเข้าบ้านน้ำรอบแล้วขับตรงมา ที่เขาบอกว่าไปอำเภอคีรีรัฐนิคม ครับ พอถึงเส้นทาง ที่ ทางซ้ายมือจะแวะนะครับเป็นสามแยกแวะไปทางหน้าโรงพยาบาลคีรีรัฐนิคมแล้วก็แวะไปทางโรงพยาบาลคีรีรัฐนิคม นะครับก็ตรงไปแป๊บเดียวนะครับ ก็ถึง ช่องไงซึ่งเป็นที่ตั้งของศาล ของพ่อตาแดงราม นะครับ ของพ่อตาแดงรามซึ่งท่านก็เป็น เสือนะครับท่านอยู่ในรูปลักษณ์เนี่ยมิตรกายเป็นเสือซึ่งก็บอกว่าท่านเป็นคนที่ดุ นะครับดุ แต่ว่า ท่านก็เป็นคนใจดีมีคน ไปกราบไหว้ขอสิ่งนู้นสิ่งนี้ จะเห็นได้ว่าจากการที่เอาของ ไปถวายท่านนะครับอาหาร ของต่างๆรูปสัตว์ต่างๆแล้วก็ไปจุดประทัดนะครับแก้บน นะครับก็ชนนะครับก็ชม เผื่อ บางคนผ่านมาก็ได้ แวะนะครับแวะ ชม ทางเข้าอำเภอคีรีรัตน์นะครับนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ซึ่งถ้าหลวงพ่อ ผ่านไปสิ่งไหน ที่เห็นว่า ทำคลิปได้ก็จะทำคลิปมาฝากพวกเรา นะครับ ตอนนี้ก็เส้นทาง ที่จะไป นะครับ ที่ต้อง ข้ามสะพาน นะครับ ข้ามสะพานที่มีป้ายบรรจบเส้น401นะครับ เพราะฉะนั้นพอข้ามสะพานนี้แล้วนะครับถ้าตรงไปก็ไปคีรีรัตน์ตรงไปนะครับ คีรีรัตน์จะเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเลี้ยวซ้ายนะ เนี่ยที่รถพ่วงเลี้ยวมานี่แหละ ถ้าตรงไปนะครับตรงไปก็คือไปที่ว่าการอำเภอคีรีรัตน์ตลาดคีรีรัตน์ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราเลี้ยวซ้าย ผ่านหน้าโรงพยาบาล คีรีรัตน์นะครับเลี้ยวซ้ายผ่านหน้าโรงพยาบาลคีรีรัตน์ ตรงไปนะครับก็จะถึง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศสะพาน ครับเราจะต้องข้ามสะพาน แม่น้ำพุงดวง ที่ข้างหน้าเป็นภูเขาสวย ครับพอพ้นจากสะพานก็เป็น โรงพยาบาล คีรีรัตน์นิคม นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขี่รถตรงไปนะครับถ้าตรงไปสุดถนนสายเส้นนี้ ก็ไปจบกับ401นะครับสาย401อันนี้สะพาน นะครับข้ามแม่น้ำพุงดวง ครับ ที่ข้าง ภูเขาที่เห็นอยู่คือเขาเรา นะครับเดี๋ยวเราก็จะไป โอกาสดีๆจะไปทำคลิปสักคลิป ครับเราก็ตรงไป ผ่านหน้าโรงพยาบาลคีรีรัฐแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆจะให้ชมนะครับ จะให้ชม ถนนสายนี้ที่มีเขาปลูกดอกไม้สวยงาม นะครับ ดอกไม้สวยงามทิวทัศน์ นะครับทางเข้าคีรีรัฐ นะครับ ทางเข้าอำเภอคีรีรัฐที่เข้าจาก บ้านทำเนียบนะครับ นี่ทะลุออกไปก็ไปทะลุที่บ้านทำเนียบนะครับอยู่จาก ถนน401นะครับ ใกล้แล้ว นะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศว่า วิวทิวทัศน์สวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็เขาก็มีปลูกไม้เหลืองอร่ามนะครับ ไม้เหลืองอร่ามเลย นะครับก็ ลุงผอไม่ได้มานานแล้วสายถนนสายนี้นะครับสวยงามเขาพัฒนาไปไกลข้างๆก็เป็นสวนผลไม้นะครับสวนยาง แล้วก็มีสวนผลไม้สวนทุเรียนสวนลองกองสวนลังสาด นะครับ สลับกับสวนยาง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อย นะครับ ดูบรรยากาศนะครับที่จะไป เดิน กราบนมัสการ กราบคารวะ ครับ พ่อแดงราม ครับ พ่อตาแดงราม ก็ดูข้างทางนะครับ ไป ลงตรง นะครับตรงนี้ถ้าเป็นฤดูฝน จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากเลยแล้วก็เป็นล้อมรอบด้วยภูเขาที่เป็นช่องเขานะครับเป็นช่องเขา นะครับเป็นช่องเขา ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับดูความสวยงาม ดูนะครับ นี่พอดีย่างเข้า เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับวันนี้วันที่1กุมภาพันธ์ ที่ฝนก็ทิ้งช่วง ต้นไม้โคนใบ ผลัดใบ นะครับถ้ามาฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้เป็นอุโมงค์ นะครับอุโมงค์ต้นไม้ ที่สวยงามมากเลยนะครับ เราใกล้จะถึงแล้วนะครับข้างหน้า ช่องของข้างหน้าเลยนะครับ สวยงามมาก ครับสวยงามมาก ซึ่ง ธรรมชาติที่สร้างสรรค์นะครับ นี่ก็เป็นนะครับขึ้นไปจอด ที่พ่อตา นะครับที่ช่องเขานี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยม นะครับไปเยี่ยมพ่อตา เราไม่รู้ว่ามีที่จอดรถไหม ครับดู เดี๋ยวจะดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเรา ไป คารวะ พ่อตาแดงราม นะครับพ่อตาแดงราม ก็จะพานานแล้วไม่ได้มา รถผ่านไปผ่านมาก็ต้องบีบแตรแสดงการเคารพ กับทักทาย เพื่อขอโชคลาภเพื่อสิ่งมงคลให้แก่ตัวเอง ครับ เดี๋ยวจะพาไป นะครับ ก็ ระหว่างทางก็ มีคนก็เอาเสือพ่อตาแดงรามก็รูปร่างของท่านนิมิตในรูปร่างเป็นเสือนะครับ ก็มีคนเอาเสือรูปจำลองมาให้เยอะแยะ วันนี้ก็ ครับ นี่ก็เป็นลานประทัดนะครับลานประทัด ซึ่งลุงผอ. นานแล้วไม่ได้มาเยี่ยมเยียนท่านครับท่านก็เปรียบเสมือน ญาติผู้ใหญ่ของคนแถบนี้นะครับของลุงผอ.ของ นะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนกับเคารพบูชา นะครับ นี่ก็สิ่งก่อสร้างศาลนี้ ครับเขาเอามานะครับเขาเอามาถวายท่าน นะครับบางคนก็บนบานต่างกล่าวต่างๆก็ได้ นะครับ ได้สิ่งประสงค์ อยู่ในช่องงายนะครับอยู่ในช่องงาย เป็นถนนถ้ามาจาก ถนนสาย 401 ก็เข้า ทางเข้าคีรัตที่บ้านทำเนียบผ่านโรงเรียนมัธยม นะครับ ทำเนียบมัธยมทำเนียบ ตรงมาเรื่อยๆพอเข้าช่องเขาไปไหนไม่ได้หรอกครับ เขาเรียกช่องงาย อยู่ขึ้นเนินปั๊บนี่อยู่บนเนินเลยนะครับ พ่อตาแดงรามท่านจะอยู่บนเนิน นะครับมีไก่ มีอะไรเยอะแยะ นะครับ ที่เขาเอามาถวาย นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพา เดินชมบรรยากาศนะครับ ซึ่งลูกหลานได้ขออนุญาต ถ่าย คลิป เพื่อให้คนได้รู้จัก เป็นการเทิดทูน นะครับบารมี ของท่านนะครับท่านเป็นผู้มีวิชาคมและมีบารมี ครับ พอหลังจาก ขึ้นปั๊บเนี่ยขึ้นมาสูงนิดนึง นะครับเป็นศาล พ่อปู่ นะครับ ก็ ขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นดู ซึ่ง เป็น รูปปั้นนะครับ ท่าน ขออนุญาตท่านถ่ายรูปนะครับ เพื่อให้คนได้รู้จัก นะครับ ท่านเดี๋ยวจะดูว่า ท่านเป็นใครนะครับ เป็นใคร นะครับ ดูจากข้างบนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งบรรยากาศได้กลิ่นป่า นี่ต้น ลังสาดลำกองนะครับลำกองหรือลังสาดไม่รู้ แถบนี้ชาวบ้านจะปลูกผลไม้นะครับปลูกผลไม้ ข้างล่างก็เป็นถนน นะครับถนนที่รถ เป็นถนนสายหลักนะครับที่เข้าอำเภอศรีรัตน์ ผ่านหน้าโรงพยาบาลที่ ลุงผอ.ขับรถมานะครับ เดี๋ยวเราก็ออกกลับอำเภอพนมก็ ไปทะลุออก ถนนเส้นสาย 401 ที่บ้านทำเนียบนะครับแล้วก็ จะเลี้ยวไปอำเภอพนมกลับมา ซึ่งให้ดูบรรยากาศ นะครับ ซึ่งทำคลิป เพื่อบางคนไม่ได้มานะครับไม่ได้มา ก็จะได้ เห็นในนี้หรือว่าบางคนต่อไปถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นแหล่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่ง เคารพบูชา การที่หนึ่ง นะครับเดินมาทางหลัง ทางศาลท่าน พ่อตาแดงรามนะครับดูว่า ข้างหลังนี้ มีอะไรบ้างไหม นะครับ ก็มีรูปปั้น สัตว์ต่างๆช้างไก่ เสือเล็กๆพญานาค นะครับเยอะแยะไปหมด นะครับ เมื่อก่อนก็มีคนเฝ้าอยู่ตอนนี้ก็ไม่มีคนเฝ้าแล้ว แล้วมีพระนะครับมีพระเมื่อก่อนก็มี แม่ชีอยู่ มีปิดประตู นะครับ ก็เดินดูนะครับบรรยากาศ ร่มรื่น นะครับร่มรื่น แถวโขดหินจะมีบริวาร นะครับมีคนเอาบริวาร พ่อตาแดงรามมา ตั้งไว้ให้ดู น่าเกรงขาม นะครับขอย้ำนะครับท่านเป็นคน ดุดัน แต่ว่า ท่านเป็นคนใจดี นะครับตามที่เขาว่าท่านเป็นคนใจดี ขออะไร ก็มักจะสมประสงค์ นะครับถ้า ไม่ผิดตามนองคลองธรรม นะครับ นี่บริเวณศาลนะครับบริเวณศาล ของพ่อตาแดงรามซึ่งท่าน สมัย ที่มีชีวิตอยู่ช่วงแรกๆท่านก็ เล่าว่ากันว่า นะครับตามตำรา ท่านก็คือเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดานี่แหละครับแต่ท่านก็ได้ร่ำเรียนเป็นคนเก่งกล้าทางวิชาอาคม พอทีหลังท่านก็ สามารถแปลงร่างกลายร่างเป็นเสือได้ นะครับมี ออกเล็บยาวขึ้นมา แล้วก็กลายร่างเป็นเสือไปเลยนะครับเมื่อก่อน ก็ชื่อตาแดง นะครับเพราะว่าชื่อตาแดง เลยเป็นพ่อตาแดงราม นะครับ แดงราม คนแถบนี้รู้จักนั้นนะครับอยู่ที่ช่องงายนะครับเข้ามาทางช่องงาย นะครับ ก็ พอสมควรนะ ก็ลานะครับก็ลาพ่อตานะครับลูกหลานลาอำลาพ่อตา อยากจะลงคลิปนะครับให้คนได้รู้จัก นะครับได้รู้จักได้ชมบารมี ได้ชมบารมี ครับ ก็ลูกหลานขอกราบลานะครับขอ ไปก่อนนะครับไปก่อน ก็ขอ พร นะครับขอบารมี ของ พ่อตาแดงรามให้ลูกหลานเนี่ยเดินทางปลอดภัยประสบผลสำเร็จในชีวิตมีโชคมีลาภต้องการสิ่งอะไรก็ได้สมปรารถนา นะครับมีสุขภาพที่ดีรวมถึงบริวาร ครอบครัว ของ ข้าพเจ้า นะครับน้องๆที่โรงเรียน ก็รับพรกันไป นะครับ ก็ เอา ก็ขอจบคลิป นะครับสั้นๆแค่นี้นะครับ สรุป เส้น ถนนเส้น 401 นะครับ จะให้ดูนะครับ ให้ดู สรุปนี่โรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบนะครับ มัธยมบ้านทำเนียบ มันจะมี ไฟนะครับไฟจราจร นะครับ ซึ่งพอ ให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อต้องเลี้ยวนะครับ หลวงพ่อจะไปทางตะกั่วป่านะครับขวามือไปตะกั่วป่า นะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเข้าพุนพินเข้าสุราษฎร์นะครับตัวเมืองสุราษฎร์ ตะกั่วป่าบ้านตะกั่วนะครับ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจะเลี้ยว ฝ่านะครับเลี้ยวฝ่า เห็นไหม401นะครับ401ต้องรอไฟแดงพอดี นะครับ นี่คือถนน401นะครับเราก็มาทำทางซอยอีกทีหนึ่ง รถเยอะมากตรงนี้นะครับเป็นชุมชน ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ นะครับเป็นชุมชนใหญ่ ตะกั่วป่าชุมพร นะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเลี้ยวฝ่านะครับเลี้ยวฝ่า ซึ่ง เราสามารถเดินทางเข้ามาได้สองทาง นะครับ เข้าทางนี้ก็ได้นะครับทางใครจะไป เขื่อนเชี่ยวหลานแล้วก็ทะลุออกมาทางที่พอมาหลวงพ่อมาเมื่อกี้นะครับเลี้ยวไปทาง บ้านน้ำรอด แล้วตรงก็ไปออกถนนเอเชีย นะครับ ถนนเอเชีย รถก็มาติดไฟแดงกันตรงนี้นะครับ มันพอจะไปทางอำเภอตะกั่วป่าอำเภอบ้านตะกุดเพราะอำเภอพนมนี่ จะอยู่ระหว่างอำเภอตะกั่วป่ากับอำเภอบ้านตะกุด ครับ ไฟเขียวไฟแล้ว นะครับก็เลี้ยว จะเป็นภูเขาทั้งนั้นนะครับแบบนี้เป็นภูเขาทั้งนั้นคีรักนะครับก็แปลว่าภูเขาอยู่แล้วนะเมืองภูเขาอยู่แล้วพนมก็แปลว่าป่าแปลว่าภูเขา นะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับ ที่ พาพวกเราไป ชมศาล พ่อตาแดงราม ก็ได้ออกมาครับอยู่บนถนน 401 แล้ว นะครับ ก็หลวงพ่อก็ทิ้งบรรยากาศให้ชมวิว นะครับให้ชมวิวทิวทัศน์ ครับมีด้าน ขายแตงโมนะครับผลไม้นะครับ เป็นร้าน ทั้งขายปลีกขายตรงผลไม้ อยู่ ทาง เลี้ยว นะครับทางแยก อยู่บนเนินนะครับอยู่บนเนิน ก็ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆ นะครับ ลุงผอก็ จะเอามาฝากพวกเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อตาแดงรามลุงผอนะครับอยู่ในหมวดลุงผอ พูดคุย ก็จะขอจบก่อนนะครับขอยุติก่อน บายบาย